แพรวาขอโฟกัสที่งานเพลง ยันไม่พร้อมเปิดตัวแฟน mayahotnewsupdate นักร้องและนักแสดงสาวแพรวาณิชาภัทรมาพร้อมกับผลงานเพลงใหม่ดีกว่ารักของเธอกับบ้านใหม่ และยังได้นักร้องขาแดนซ์ตัวพ่อชินจินวุฒิมาเป็น Executive Producer การันตีคุณภาพเต็มเปี่ยม แพรวาเผยนะคะว่าเป็นศิลปินในค่ายใหม่ เพลงก็ได้มีการพูดคุยปรึกษากับพี่ชิน ก็เลยไว้ใจและขอสู้ไปกับเขาอีกครั้งค่ะ ตลอดเวลาก็มองหาและพักไปด้วยก็คือรอโอกาสและรอจังหวะที่เหมาะสม
หรือ
ถามว่ากดดันไหม จะกดดันเวลาที่ตนไปเที่ยว แล้วทุกคนก็คาดหวังที่จะให้ตนนั้นขึ้นไปร้องเพลง เธอบอกว่านะคะ คนเราเนี่ยจะทำหลายหน้าที่ไม่ได้ วันนี้เรามาในฐานะเที่ยวเท่านั้น ช่วงนี้เริ่มปิดกล้องหมดแล้ว
นั้น
ก็แบ่งเวลามาทำเพลง ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีสีสัน อย่างละครก็ตะลุยออกกองต่างจังหวัดเยอะมาก เหนื่อยนะคะ แต่เหมือนได้ไปเที่ยว ตอนนี้แฮปปี้ ทำงานเยอะ ได้ทำในสิ่งที่อยากทำเยอะขึ้น ไม่กดดัน part นักร้องก็เหมือนนักแสดง แต่แค่สื่อสารผ่านเพลงเท่านั้นค่ะสำหรับเพลงนี้เป็นเพลงที่ได้เรียนรู้
ค่ะ
และแพรวาเนี่ยยังเผยอีกนะคะว่าความเจ็บปวดของรักในเพลงนี้ ส่วนหนึ่งมาจากประสบการณ์ของตัวเอง เมื่อก่อนเอาความสุขไปผูกไว้กับคนอื่น
ยืน
โจทย์นี้ให้เขาไป คือการรักตัวเองมันต้องเล่าอย่างไรสำหรับเพลงที่ปล่อยไปแล้ว ก็จะไม่เอามากดดันตัวเองว่าเพลงต่อไปจะต้องดีประสบความสำเร็จ
ต้อง
แฟนหนุ่มได้ฟังแล้วก็ชมว่าเพลงดีค่ะ ฟังแล้วติดหู ยังไม่ขอเปิดตัวแฟนนะคะ ไม่อยากพูด เอาไว้วันที่พร้อมจะพูดอีกทีนี้อยากโฟกัสงานเพลงมากกว่านี้ยังไม่พร้อมพูดเรื่องความรัก
วัน วัน
ไว้คนรออีกทีจะดีกว่าค่ะ
เขาอะเห็นเราแบบจากข้างในจริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอเคเรางั้นเราไว้ใจเราลองสู้ไปกับเขาอีกสักหนึ่งตั้งดูจริงๆหนูก็มองหาตลอดอะไรเงี้ยแต่มันก็คือเหมือนแบบเราก็พักไปด้วยแต่เราก็มองหาไปด้วยเรารู้สึกว่าก็รอโอกาสที่เหมาะสมเพราะหนูเชื่อว่าแบบควรเชื่อในแบบ timing of life อะค่ะ
อือฮึ
มันจะเป็นแบบโอกาสที่เข้ามาเราไม่ต้องแบบไปโกนกระวายขนาดนั้นแต่ไม่ใช่เราไม่มองหาเลยแต่แค่ เฝ้ารอจังหวะที่เหมาะสมมากกว่าเพลงที่ปล่อยไปแล้วก็คือแบบอ่ะก็คือเป็นเพลงของเราแต่ว่าเราไม่ได้กดดันหรือเอามาแบบเปรียบเทียบว่าเพลงต่อไปเราจะต้องประสบความสำเร็จเพลงต่อไปต้องประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีหลักสูตรอะไรการันตีว่าปล่อยเพลงแบบนี้นะมีท่าเต้นแบบนี้นะมันถึงจะดังอะไรเงี้ยค่ะถ้าใน
อือฮึ
part นักร้องสำหรับหนูนะคะหนูคือว่านักร้องก็เหมือนนักแสดงแต่เราแค่สื่อสารผ่านเสียงเพลง เมื่อก่อนหนูคิดว่าตลอดว่าฉันรักตัวเองฉันรักตัวเองจนวันหนึ่งที่เราได้รักตัวเองจริงๆแล้วอะ มันเหมือนมันเซอร์ไพรส์มากว่าโอ้คนเรามันพูดแต่มันไม่เคยรู้เลยเนาะว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยจนได้มาสัมผัสด้วยตัวเองเพราะเมื่อก่อนหนูจะเป็นคนที่เอาความสุขไว้บนคนอื่นหมดเลย
รอให้โจทย์เข้าไป อา
แล้วสุดท้ายตัวเองเป็นทุกข์
อา
อะไรนะคะ
แฟนได้ฟังบ้างหรือยังครับเพลงนี้
ฟังแล้วค่ะ
อ่าเขาคอมเมนต์ว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเพลงดีค่ะเพลงติดหู วันนี้หนูแบบอยากโฟกัสแบบการทำเพลงการทำ MV วันนี้เพราะว่ามันค่อนข้างใช้อารมณ์ก็พยายามโฟกัสงานมากกว่าตอนนี้
อืมยืนยันให้หน่อยไหมครับว่ารัก happy ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไว้หนูพร้อมหนูจะมาพูดอีกทีแล้วกันนะ